ช่วงแรกๆอะค่ะพี่ก็จะไปเที่ยวคนเดียว ทุกครั้งที่เราไปเที่ยวอะเราลืมพ่อแม่ไปเลย จนเราก็มานั่งคิดอะค่ะ แบบเอ๊ะแม่เขาแบบนั่งเหงาๆอยู่ในบ้านเงี้ยค่ะ หลังจากจุดนั้นนะคะ มันก็เป็นจุดเปลี่ยนเลย พี่ก็เริ่มเก็บตังค์จากที่เก็บเพื่อตัวเองไปเที่ยวคนเดียว ก็เก็บให้พ่อให้แม่ไปเที่ยวด้วย ช่วงแรกๆอะค่ะที่ชวนเขาอะค่ะ เขาจะกังวลมาก เขาจะปฏิเสธไว้ก่อน เขาห่วงเรื่องปัญหาสุขภาพ คือเรื่องของการที่เข้าห้องน้ำบ่อย
สักปลายปีที่แล้วประมาณเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วที่ยังไม่มีโควิด อูก็พาแม่ไปไต้หวันพอเครื่องลงเนี่ยพอเข้าไปถึงเนี่ยแม่แทบจะแบบว่าถ้าอั้นไว้ไม่อยู่เลยแม่มีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองเลยจะไปไหนก็กลัวว่าจะเป็นภาระกับลูก
เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันจะมีวิธีแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้ไหม ก็เลยคิดว่ากางเกงซึมซับน่าจะเป็นทางออก ตัวช่วยให้แม่สนุกมากขึ้นนะคะ ก็เลยลองใส่ดูค่ะ เหตุผลที่อยากให้แม่ใส่กางเกงซึมซับ เพราะว่าอยากตัดความกังวลใจของทั้งแม่และลูกนะคะ อยากให้แม่สนุกแล้วก็มั่นใจกับการทำ แอคทิวิตี้ ต่างๆมากขึ้น พอเรามีตัวเลือกหลากหลายแม่ก็จะสนุกขึ้นนะคะ
ครั้งแรกนะคะแม่เคยคิดว่ากางเกงซึมซับเนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่สูงวัยกว่าแม่หรือคนที่ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไม่มีคนดูแล แต่เมื่อแม่มาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วมันช่วยแม่ได้เยอะทำให้แม่มีความมั่นใจมากต่อไปนี้แม่จะทำอะไรแม่ก็มีความสุขไม่กังวลอะไรอีกแล้ว
ความสุขของการที่เราได้พาแม่ออกมาเที่ยวนะคะ ที่เห็นเห็นเลยคือหนึ่งแม่เขามีรอยยิ้ม ทุกครั้งที่เขามาเที่ยวเนี่ย เขาจะเก็บความประทับใจเนี้ยไปพูดต่อ พี่ก็มีความรู้สึกว่าเขาดูสุขภาพแข็งแรงมากขึ้น หลังจากที่เขาออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านนะคะ เพราะว่าแม่พี่เป็นแม่บ้านเนาะ การที่พาเขาออกมาอย่างเงี้ยทำให้เขาไม่เหงา แล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น แล้วก็สุขภาพแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ